เธอถ่ายข้างๆได้เลย
ปรบมือ
สวัสดีครับทุกคน โอเควันนี้เราจะไปตลาดต้นไม้พระเงินนะ ขอบคุณเจ้าแอมด้วยนะครับ คือกล้องถ่ายนี่โผล่หน้ามาแล้วจึงหนึ่ง เราจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือวันนี้จะไปซื้อพวกแบบกระถางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วัสดุปลูกมา vlog นี้จะ อัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับสิ่งที่ผมจะทำนะ พวกแบบมอนสเตล่า ซื้อเมล็ดมาปลูก ซื้อต้นนู้นต้นนี้มาปลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะ ถึงวิธีการผสมดิน วิธีการปลูกนู่นนี่นั่นต่างๆ นานา ผมก็ได้หาความรู้ไปด้วยแหละ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับ เจอกันที่นู่น
ปิดกล้อง
สวัสดีครับทุกคน ถึงแล้วนะ ตลาดพระเงิน
ว้าย
จบกัน โอเคครับ ถึงแล้วครับทุกคนตลาดพระเงิน ปิ้งปอง กว่าจะแย่งที่จอดรถเขามาได้นะ ไปละ
2,000 years later.
ได้ของครบยังคะ
ยังครับ
ขาดอะไรคะ
ขาดต้นไม้
เอา สภาพอากาศก็คือเฉอะแฉะฝนตกเฉอะแฉะนะคะ
A few moments later.
นี่นะครับเพื่อนๆ ผมกำลังจะเริ่มปลูกฟาร์มแล้ว Pink Princess ภูฉลุนะครับ ไม่ด่างนะ ขาวเขียวเลยล่ะ อันนี้เป็นเงินไหลมาด่างขาว แล้วก็อีพิด่างเหลืองนะ แล้วก็กามกุ้ง มาทำฟาร์ม แต่ต้นนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร เห็นมันสวยดีก็เลยซื้อมานะ เป็นกระบองเพชรแหละ แต่ว่า ไม่รู้ชื่อวิทยาศาสตร์มันชื่ออะไร ต่างๆนานา ลาติดตามพัฒนาการได้เลยครับ เจอกันที่นู่น
ปิดกล้อง